โอเคครับผมก็ต้องสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม Bosserkerz นะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม inazumaeleven Go Striker 2013 กันใน EP ที่ 4 นะฮะ ก็ต้องขอโทษด้วยที่ห่างหายกันไปเมื่อวานนี้นะครับผมที่ผมว่าจะลงคลิปทุกวันก็ บางวันอาจจะไม่ว่างก็จริงนะครับ ก็พยายามจะลงให้ถี่ๆนะฮะ โอเค มาต่อกันใน EP นี้นะครับ เราก็จะได้ไปเจอกับโรงเรียนเอเลียนะครับ โรงเรียนเอเลี่ยนนั่นแหละนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปเจอกันดีกว่านะครับ ก็ผมได้เสริมทัพมานิดหน่อยไปทำท่ามานู่นนี่นั่นนะครับ เรามาเจอกับทีมของเบิร์นส์นะครับ ผมจำชื่อทีมไม่ได้นะ มาฮะ ทีมแห่งไฟฮะ ทีมเอเลี่ยนนั่นเอง เดี๋ยวเรามาจัดทีมกันก่อนนะครับ ทีมก็จะประมาณนี้นะทุกคน ผมไปเพิ่มตัวที่ตอนที่แล้วที่เราชนะแอฟโฟไดทีนะครับ เราก็ได้แอฟโฟไดทีมาเป็นกองกลางนะฮะ ที่จริง อยากจะจัดตัวเทพๆไว้ทั้งหมดนะ ก็พยายามแล้วนะครับ ประมาณนี้แล้วกัน นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะฮะ โอ้ มาฮะ ถ้าใครรู้ชื่อทีมนี้ก็คอมเมนต์นะครับ เพราะผมไม่ได้ดูเรื่องนี้นานแล้วนะฮะ เป็น 10 ปีได้แล้วบางคน ผมอยากเล่นเนี่ยแต่เกมนี้ก็ไม่ได้เล่นมาหลายปีเหมือนกัน มาฮะ มาเลย มีกาเซลด้วยนะฮะ คู่หูเขา โอเคฮะ เจอกับทีมโรงเรียนเอเรียเลยนะฮะ เป็นเอเลี่ยนเลยนะทุกคน คือเป็นแค่มีลูกบอลก็สามารถทำลายโรงเรียนได้ทั้งโรงเรียนเลยอะมันไม่รู้จะโผล่ไปไหน มาฮะ มาฮะ กิโดฮะ มารอเพื่อนวิ่งมา รอเพื่อน รอเพื่อน รอเพื่อนวิ่งมา โอ้ ไม่ ไม่โถ่เอ้ย ให้รุ่นเก่าเขาหน่อย โถเอ้ย หุ้ย มา เจอมา โอ้โห แพ้ทุกคน Flame Blaze ไม่ โอ้ โดนใครอ่ะ เฮ้ย เมเทโอ โอ้มันใช้ท่าแบบอุกกาบาตนะทุกคน ดาวตก อุกกาบาต เออ เอาดิวะ เออ แล้วกูทีมเก่งด้วย แล้วทีมเก่งด้วย ชึบ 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 โอ้ย ขยันเนาะ โครเซนสตรีม ขยันนะ มันขยันนะ เออ มาหมดยังมึงหมดกันยัง อย่าบอกว่ารออินโดวิ่งมาถามจริง ไม่รอละ คืออยากให้ทุกคนเห็นท่าใหม่ไง เอากดผิด โถเอ้ย แม่งเอ้ย
任せ
ผมดูมันเปิดวงดิทุกคน3ตัว วู้แม่งโหดร้ายหลายเกิน โกเอนจิ กูไม่ไหวแล้วนะ โอ้ เศร้าอ่ะ สัตว์เอ้ยเปลือง
凍りつけ。
โอ้โหดูดิ โอ้โหดูดิดูดิ ทุกคนแม่ง โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย
行くよ。行くぞ。
แล้วมันไม่ยิงไงเออ
ま、これは
โอ้โหน่าจะยิงเลย
行くない。
ว้า ท่าเยอะซะด้วยนะทีมเนี้ย
行くよ。
อุ้ยอะไรวะ ทุกคนจะโหดไปไหน ยิงเองเลยยิงเองยิงเอง ยิงเองเลยละกัน สวมเกาะ มูซาชิ เล่นใครโอ้ มาโกเอนจิ แม็กซิมัมไฟเออร์ รับให้ดูรับให้ดูหน่อย เข้าไปดิ ทำประตูยากนักทำประตูยากนักแม่ง หงุดหงิดละหงุดหงิดละ
僕の力を見せてあげよう。
มาฮะสามประสาน วุ้ม ชื่อท่าอะไรสักอย่าง อินาซึมะ เบลส โอ้โห แม่งเซฟได้ด้วย ตายละ ตายแล้ว เอ้า แล้วเอาได้เฉยเลย เอ้า โอ้ ล้ำหน้า ล้ำหน้า เอาไซส์ไว้ล้ำหน้านะทุกคน หมดเวลาด้วย โอเค โห ไม่ใช่เล่นๆนะ ก่อนจะได้นะสักหนึ่งประตูนี่มันเหนื่อยจริงๆทุกคนเอ้ย ผมขอให้ ชินซุเกะกลับไปเป็นโกแล้วกันนะฮะ แล้วก็ เอาเอนโดมาฮะ มานี้แล้วกันนะครับ อยากให้เอนโดมันวิ่งมาเร็วกว่านี้ทุกคน เพราะเอนโดมันเป็นประตูไงแล้วกว่าจะวิ่งมาถึงอ่ะ เราจะให้ พี่เทพเราลองแล้ว เดี๋ยวรอก่อนปึ๊บ ไอฟอร์ทีนายต้องโชว์แล้ว เราอุตส่าห์เพิ่งได้นายมาเมื่อ EP ที่แล้ว
止められるかな。
โหล
ブレイク。
ต่อ โอ้โห อย่างเท่ ไปฮะ ต่อไปเลย เดดดรอป ดิ่งมรณะ โกนจีกไหม โกนจีกไม่มีฮะ เข้าไปอีก แต่มันยังยิงเราไม่ได้สักตาเลยทุกคน มันไม่ยิงเลยสักตา ไม่ใช่มันยิงไม่ได้ มันไม่ยิงเลยอะ มาฮะ โอ้สไลด์ โอ้โห สลงสไลด์ สลงสไลด์ โอ้โห มันได้ยิงแล้วทุกคน กาเซลฮะ
ノーザン
โลซัน อิมแพค อะไรเหมันนะทุกอย่าง มาดิ มา อีกุโซ
無限だ。
มาฮะ โอ้แม่งเข้า พระเจ้า เข้าไปได้ เอาแล้วทุกคน เริ่มตึงแล้ว เริ่มตึงแล้ว มีการ ตึงเกิดขึ้นแล้วนะฮะ
つまんないわ。
凍てつくがいい。
ยิงเลยแล้วกันทุกคนขี้เกียจรอ ก็อตทวิน โอ้โห เบิร์น เบิร์นนิ่ง เราต้องนำ ไปให้ไกลๆฮะตอนนี้ TP ของโกมันเหลือน้อยแล้ว เราน่าจะยิงง่ายขึ้น มาให้ได้ท่าแล้วคิโด อุ้ยโอ้โหว้าว2ตัวเลย
凍てつくがいい。
โอ้ย ทีนี้ใช้น้ำได้ไหมกลัวน้ำแข็งอ่าฮะ นี่แย่งมา
暑苦しいな、くだらねえ。
ไปดิครับยิงไปอีกทีนึง อินาซึมะบลัสเบรกเบรกหรือเบรกจำไม่ได้เหมือนกัน เอ้ย V2 นี่หว่าอุ้ยแม่งรับได้โอ้โหพอเป็น V2 แล้วมันรับได้ทุกคน
行くよ。
เจ้ามันโหดขึ้นแล้วมันโหดขึ้นแล้วแต่สักเท่าไหร่เชียวสักเท่าไหร่เชียว อุ้ยโอ้โหตายละ มา แอตแลนติก อาร์ค หน่อยแน่หน่อยแน่ หน่อยแน่ถ้าไม่มีใครยิงได้เลยเหรอ
バーン、少し静かにしたま。
ไม่มีใครมีท่ายิงเลยตอนนี้เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว บัญญัติเทวะต้องเข้าแล้วกูวิ่งแล้ว ยิงแม่งเลยทุกคน เดี๋ยวจะไม่ได้ยิงซะก่อน ก็อด เลเจนด์ จ้า มา จะไปสู้อะไรเทพฮะเอเลี่ยนโธ่
決まったね。
<laughs> รู้ซึ้งแล้วสินะ มาฮะมาฮะ ไปกันอีกโอ้จะยิงแล้วจะยิงแล้ว มันชาร์จนานเหลือเกินอย่าบอกมันจะท่าคู่อ่ะไม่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  ท่าคู่จริงด้วยเห็นไหม ไฟน้ำแข็ง Fire Blizzard ชิบหายแล้วทุกคน ผมไม่ได้เซตท่าให้ชินสุเกะมาด้วย แม่งมีแต่ท่าเนี้ย ผมว่ารับไม่ได้ ผมว่ารับไม่ได้ชัวร์ ชิบหาย ชิบหาย ว่าแล้ว แต่เราก็อาจจะมีสิทธิ์ชนะสูงกว่าอยู่ดีนะฮะ เพราะว่า
無様だね。
ห่างกันตั้งสองลูก แล้วทีมเราก็ไม่ได้เจาะง่ายขนาดนั้นไง ทนอีกไหมทนอีกหน่อยนึงทนอีกหน่อยนึง ต้องยิงแล้วทุกคน ไม่ได้ละ แม่งรับได้หมดเลย เฮ้ย แม่งเอ้ย โอ้โห หมดเลย ยิงแม่งเลยทุกคน ฟะ อัคคีสลาตัน2ยิงไปก่อนทุกคนโอ้ยมันใช้มือเปล่ารับ โอ้โห โคตรดูถูกกูเลย โคตรดูถูกอ่ะ เป็นเอเลี่ยนแล้วคิดว่าจะดูถูกมนุษย์เหรอฮะ เดี๋ยวกูตบ เดี๋ยวตบให้กลับดาวบ้านเกิดเลยเดี๋ยวก่อน <laughs> แต่ผมโคตรเกลียด character พวกแม่งเลยนะ หมายถึงว่าไม่ได้เกลียด character นะ หมายถึงว่าเกลียดแบบความ โอหังของพวกแม่งอ่ะไอ้เหี้ยตอนแบบสมัยที่มันยังชนะอยู่อ่ะ แม่งเก่งไม่รู้เก่งไปไหน คือใครก็ชนะเขาไม่ได้ เออ แม่งเตะลูกบอลทำลายโรงเรียนอ่ะทุกคน แม่ง โคตรหงุดหงิดอะตอนนั้นดูสมัยนั้นที่แบบว่ายังไม่รู้ว่าเนื้อเรื่องเป็นไงนะ แต่คือแบบเห็นแล้วหงุดหงิดอะ หมาเอนโด โอ้ โอเซนสติล โอ้โห เกลียดท่ามากเลย แม่งเปิด แม่งเปิด เออ พี่อ้วนกูวิ่งทันด้วยไง เออ แล้วพี่อ้วนกูวิ่งทันไง ใคร มีใครว่างไหม ซ้ำอีกสักทีไป ซ้ำอีกสักที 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 มา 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 เร็ว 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 วิ่งมา โกจิ โกจิ โกจิมึงอยู่ไหน ไอ้เหี้ย โกจิมึงหายไปไหน โอ้โห หมดเวลาพอดี จะได้สักลูกหนึ่งสักหน่อย ไอ้เวน <laughs> โกจิแม่งวิ่งสูงที่บ่ายเลยทุกคน แต่อย่างว่ามันต้องวิ่งไปหน้าเป้าเนาะ แต่แม่งวิ่งสูงมาก ขนาดผมวิ่ง โอ้โห เลี้ยวหลบไม่รู้ทำไงละ เฮ้ย โอเค ได้ตังค์ไปซื้อตัวใหม่ละ อาจจะเอาเบิร์น อาจจะเอา ไม่แน่ผมอาจจะ ทีมนี้ผมอาจจะไม่ได้อะไรเลยนะทุกคน เบิร์นกับกาเซล เพราะว่ามันต้องอยู่คู่กัน และอีกอย่าง คือผมที่จริงที่คิดไว้คือจะเอา รอฟูบุคินะฮะ ฟูบุคิกับน้ำแข็งคู่กับโกเอนจิเหมือนกันเลย แม่งเหมือนกันเลย น้ำแข็งกับไฟเหมือนกันเลยทุกคน แม่งไม่ต่างกันเลย ซึ่งผมก็คือไม่ได้เอาทีมนี้ไง มีเส้นทางใหม่นะครับ อันนี้อะไร วันนี้แข่งอะไร เฮ้ยไอ้นี่จำไม่ได้อะอะไรคือต้นไม้อะไรวะทำอะไรวะผมลืมละ เดี๋ยวเราก็จะมีท้ายคลิปก็จะมีการฝึกซ้อมเล่นๆให้ดูนะทุกคน ทำอะไรอะ อ๋อ เตะ โคตรเก่งโคตรเก่งแย่ง ไม่ทันไม่ทันนะดิไม่ทันนะดิ ไม่ทันนะดิ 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 ไม่ทันเลยไม่ทันดิ ไม่ทันเลยไม่ทัน ไม่ทัน <laughs> โอ้โหดูแต้มดิ ไม่ทัน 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 ไม่ทันโอ้โหยืน บอทยืนเป็นบอทเลย <laughs> โอ้ยโอ้ยว้าวว้าว โอ้โถ หมดพอดี ให้หน่อยให้หน่อยโถ ชนะแบบใสสะอาดนะฮะ ชิวๆฮะชิวๆเนี่ยมินิเกมแนวนี้ก็ช่วยผ่อนคลายนะคนเครียดมากเลย ตึงจัดเลยเมื่อกี้กว่าจะยิงได้ ได้อะไรมาโอเคเดี๋ยวเราได้ตัวละครมาได้ตัวละครนี้กลับมาด้วยปะ โอเค ขอหนังสือโอ้ นี่เหมือนไปเพิ่มอะดรีนาลีนได้มั้งวันนี้เจอกับทีมอะไรเอ่ย โอ้ฮิโรโตะฮะโอเคเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปเจอกับฮิโรโตะกันนะทุกคนใน EP ที่ 5 กันนะทุกคนโอเคเพราะฉะนั้น พักก่อนนะ วันละคลิปพอผมอยากให้ได้ดูกันหลายๆคลิปหน่อย แต่พอจบภาคนี้ถ้ามันเจอทีมซ้ำๆอะไรมากก็จะข้ามๆไปนะทุกคนผมอาจจะเล่นไว้ก่อนแล้วอาจจะไปเจอทีมที่เรายังไม่เคยเจอเราจะเล่นเฉพาะทีมที่เราไม่เคยเจอทีมที่เราเคยเจอแล้วจะไม่เล่นวนซ้ำนะทุกคน ก็ประมาณนั้นแหละ ไหนดูซิ เราได้เบิร์นกับกาเซลเข้ามาเนาะ เนี่ยเบิร์นกาเซล แล้วก็มีพวกตัวละครพิเศษนี่ที่เราได้มา อันนี้ผมจำได้คร่าวๆนะไอคนเนี้ยไอหัวเหลืองซ้ายสุดเนี่ยที่ผมกำลังชี้อยู่อ่ะมันคือรุ่นน้องในชมรมวิ่งของ คาเซมารุใช่ไหมคาเซมารุไอตัวนักวิ่งในผมสีฟ้าภาคแรกอะ ตัวนี้เป็น มันอยู่ในทีมของซึนามิใช่ไหมใช่ตอนที่เอนโดมันออกตามหาโกเอนจินะครับ ไอตัวนี้ก็อยู่ทีมเมื่อกี้แหละ <laughs> มันใช้อัคคีสลาตันได้ด้วยนะหน้าเหมือนโกเอนจิจัดเลยเหมือนโกเอนจิตอนเด็กเลย โอเค โอเคประมาณนี้แหละครับทุกคนก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ผมไม่อยากจะปล่อยให้ รอนานนะครับโอเคนะครับคลิปนี้ก็ขอประมาณนี้เจอกันคลิปหน้ากันนะฮะก็เดี๋ยวขอก่อนจากกันไป ได้หนังสือมานิดหน่อยหนังสือเพิ่ม โกนจิ เพิ่ม TP ไอ้นี่ด้วยแต่ที่จริงไม่ต้องเพิ่มพวกนี้ก็ได้เดี๋ยวเราก็เปลี่ยนอยู่ดีนะฮะ เพิ่มไอ้หมอนี่ให้เยอะหน่อยแม่ง วิ่งเหมือนเหนื่อยอะทุกคน เทนมาแล้วกันเทนมาเป็น A แล้ว โอเค ก็คลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย